สวัสดีครับ เด็กชายอะไรคะ
ไปแล้วจะป้าปังก็แต่ทุกนอนก็ไม่ได้มากับ
โอเคครับ น้องอะไรนะคะ
น้องอาแจมครับ
วันนี้น้องอัปเดตมาทำอะไรคะ กล่องใส่อะไรคะ
กล่องใส่อันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ เราดูซิอันนี้คือเราจะมาทำกล่องใส่ดินสอกันนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะลูก
กรรไกรนะครับ
แล้วก็อะไรต่อคะ
กล่องนะครับ
ค่ะ แล้วก็อะไรคะ
อันนี้นะครับ
กาว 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 แล้วก็มีอะไรคะ
สีดอง
กระดาษสี มีสีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆค่ะ
สีแดง สีฟ้า สีส้ม สีแก่ สีแดง
แนะนำเป็นภาษาอังกฤษให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ สีอะไรบ้างคะ อ่ะค่ะเริ่มค่ะ
Red blue orange green yellow
โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ โดยการอะไรรู้ไหมคะ เอากรรไกรมาตัดกระดาษสี ให้เป็นแผ่นเล็กๆ อัพลองตัดเลย ตัดให้เพื่อนๆดูซิว่าตัดได้ไหม
เนี่ย ไม่นี่หรอ
ค่ะ ตัดได้ไหมคะ
อ๋อนี่ อ๋อนี่ค่ะมันตัดง่ายโอเค นี่มันมีกลมด้วย
ดูซิได้เยอะหรือยังไหนลองทำให้เพื่อนดูซิว่ากระดาษที่อัพตัดได้เยอะหรือยังคะ เยอะหรือยังดูซิโอ้เยอะมากเลย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอัพจะเป็นคนทากาวนะคะ
ได้ค่ะ ครับทำไม่เป็นอ่ะอุ้ย เอ้ยไม่เป็นไรค่ะลูก อ้าวมาเช็ดแม่เหรอ เดี๋ยวดิ
หวาย เลอะมาก อ่ะเร็วช่วยกันจะเสร็จละ
ทำแบบนี้ได้ไหม
ได้ติดทีเดียวเดี๋ยวมันจะได้แห้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มามันจะได้โอ้ยใส่ของได้เลยนะ
คนใหม่
เฮ้ยไม่ต้องแล้วด้านที่เราติดครบแล้วมันก็ไม่ต้อง